กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทย เมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้ว10 นิ้วนบปรบมือไหว้พี่น้องทุกทุกท่าน คึดฮอดคึดถึงคือเก่าคือเก่า ท่องไว้คาถา4พยางค์เสริมโชคลาภ การเงินณชาลิติคาถา4พยางค์ ที่หากท่านท่องแล้วเชื่อว่า จะมาช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง การค้าขาย โดยคาถานี้นั้น ใช้ท่องก่อนเสี่ยงโชค ก่อนค้าขายหรือไปคุยเรื่องเงิน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับฟัง คาถา4พยางค์ท่องต่อไปนี้ คาถา4พยางค์ท่องต่อไปนี้ณชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลีอีกรอบครับณชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชาตินะชาลี สำหรับณชาลีติ หรือที่เรียกว่าหัวใจพระศิวลี ซึ่งพระศิวลีนั้น ได้รับการยกย่องจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทาง ผู้มีลาภ หรือหมายถึงพระ อรหันต์ ผู้เป็นเลิศด้านมีลาภมาก ทำให้ส่วนใหญ่ เราจึงได้เห็นคาถาหัวใจพระศิวลี ไปใช้ท่องในด้านโชคลาภความร่ำรวยการค้าขายและเมตตามหานิยมต่างๆ ซึ่งก็ได้เห็นว่าณชาลิติ ปรากฏบนเหรียญยันวัตถุมงคลพระเครื่องตะกรุดของขลัง โดยหัวใจพระศิวลีณชาลิติ มีความหมายคือณ หมายถึงการนอบน้อม การมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึง การขวนขวายในเรื่องของการงานมีความขยัน ลี หมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริต ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึง ว่าโดยทั้งหมด เป็นการสรุปความข้างต้น ที่กล่าวมา ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หากท่านฟังแล้วชื่นชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชายพนมและช่องเครือข่ายที่ขึ้นเมืองเกิงเมืองเกิงอยู่บนหน้าจอ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านสุขภาพดีมีเงินใช้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดทุกงวด สวัสดีครับ